อีพออีแม่นะครับทั้งบ้านนะครับ ผมเสื้อเจมนะครับ พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ อันผมสิพามาอัปเดตนะครับ ตัวรถหนาล้านว่ามีรุ่นไหนแน่นะครับ ราคาจักบาทนะครับเด้อเริ่มจากคันแรกเป็น บี ยี่สิบเอ็ด นะครับ บี ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ โครงกันอ้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขายเพียงนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ ทุกอย่างดีนะครับ ทุกอย่างยังสวยนะครับ ผมพามาคันถัดไปนะครับเด้อ คันถัดไปนะครับ ตัวรถ แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ เป็นตัวรถโฉมใหม่นะครับ เป็นโฉมใหม่โฉมปัจจุบันที่ใช้กันนะครับ คันนี้ขอบอกว่าเดิมนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะครับ เดิมนะครับ ใบมีดหนานะครับ เบิ่งก่อนนะปากใบดันนะครับ เบิ่งปากใบมีดนะครับ เจ้าของเก่าไม่ค่อยได้ใส่นะครับเด้อ คันนี้เขาบอกว่าเดิมนะครับ ไม่ได้เก็บสีนะครับ คันนี้นะครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานเนี่ยเชื่อไอ้เบิ้งอยู่อยู่เจ็ดร้อยชั่วโมงครับจากเห็นบอนะครับ เจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ คันนี้นะครับ ขายเพียงนะครับสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท เป็นรถปีหกสามนะครับเด้ออุปกรณ์ใบดันนะครับ กับผานสามนะครับคันนี้นะครับสนใจก็ทักโทรสอบถามได้นะครับ มาคันที่มาคันถัดไปคันที่สองนะครับ แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นโฉมปัจจุบันนะครับ ตัวรถสวยสภาพยังสวยนะครับ เบิ่งก็นะปากใบมีดพอนะปากใบดันก็แทบจะไม่ได้ใส่ครับสียังอยู่นะครับ สีเก่าเดิมโรงงานยังอยู่นะครับ คันนี้นะครับ แอล สาม สอง หนึ่ง แปด เอส พี นะครับเบิ่งเจ้าของเก่าก็จะรักษาดีๆครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับกลมๆนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ขายเพียงนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับรถปีหกสามนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันผ่านห้านะครับคันนี้นะครับเขาบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับหลังคากับหลังคาแถคูโบตาครับ มาคันถัดไปก็เป็น แอล สาม สอง หนึ่ง แปด คันนี้ผู้ใดได้ไปก็คุ้มคุ้มเด้อคันนี้นะครับ คันนี้คุ้มมากสภาพสวยนะครับ สวยแต่หัวจดเท้านะครับ นั่นก็นะปากใบดันอันใบดันเอสซีให้ไหมนะครับด้วยความสวยงามนะครับมาพร้อมท่อนะครับท่อสูงนะครับ คันนี้นะครับคันนี้คุ้มครับผู้ใดได้ไปก็คุ้มครับคันนี้ครับ ขายเพียงนะครับสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทรถปีหกสามนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันกับตัดหญ้าใหม่ให้ตัดหญ้าใหม่ไปนะครับเด้ออันนี้เป็นของใหม่ให้ไปนะครับชั่วโมงการทำงานนะครับ ชั่วโมงการทำงานอยู่พันสองนะครับกลมๆเป็นตัวเลขกลมๆพันสองนะครับชั่วโมงการทำงาน แอล สาม สอง หนึ่ง แปด คันนี้นะครับมาคันถัดไปครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับคันนี้บ้านเฮาหาดีครับคันนี้ครับ ใส่หลายครับ สี่ สี่ ศูนย์ นะครับรวมพละกำลังแรงครับแรงมากครับเวลาขี่นี่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับด้วยแรงมากนะครับ ของเก่าก็รักษาดีครับใบดันผมเก็บสีให้ใหม่เลยครับเด้ออันการครับการหนาคือเก่าครับบ่มีร่องรอยนะครับ เจ้าของเก่าบ่ได้ไปส้นอย่างเลยครับเด้อเจ้าของเก่าเขาเจ้าการรักษาดีคือกันคันนี้นะครับสติกเกอร์เก่ายังอยู่นะครับ คันนี้นะครับขายเพียงนะครับสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะอุปกรณ์เป็นใบดันผานห้านะครับคันนี้นะครับ เป็นใบดันผานห้า ชั่วโมงการทำงานนะครับ อยู่พันสี่ครับชั่วโมงการทำงานอยู่พันสี่มันเหลื่อมๆมันจะบ่เห็นนะครับฟังฟังเซลก็ได้ครับ คันนี้นะครับ ขอย้ำนะบ้านเฮาหาหาดีใช่ดีคันนี้ครับบางคันถัดไปนะครับ ลูกค้าถามหลายคันนี้นะครับ แอล สามหก นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อป ก็รถงามครับ ของเก่า อะไรเก่าอย่างยังยังเก่าอยู่นะครับเด้อ แล้วเก่าครับยางไหนยังใช้ในงานได้ดีครับล้อหลังก็ยังใช้งานได้ดีขึ้นกันครับ เอานี่นะครับ แอล สามหก กล่องเครื่องมือก็ยังอยู่นะครับกล่องเครื่องมือยังอยู่รถเก่าเป็นรถนครราชสีมาครับทะเบียนยังอยู่นะครับ สุดหลังครับ อันนี้ก็ผ่านการแกะได้ครับเด้อนี่ใช้งานบนหนังครับบ่ได้บ่ได้ผ่านการซ่อมครับ นี่ครับชั่วโมงการทำงานอยู่แค่แปดร้อยชั่วโมงครับแล้วเกียร์เป็นระบบเกียร์ใหม่เป็นระบบเกียร์ pattern ครับอันนี้เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับเด้อ อันนี้นะครับคันนี้นะขายเพียงนะครับสามแสนเก้าพันบาทนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันผานห้ารถปีห้าเจ็ดนะครับถ้าเบิ่งรถคันถัดไปครับ คันนี้เขาบอกว่าถือถืออีหลีคันนี้ครับผู้ใดได้ไปก็คุ้มครับรถมันถือครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับ โฟร์ wheel นะครับต้องขอย้ำว่า โฟร์ wheel นะครับเบิร์นได้นะครับบ่ต้องห่วงว่ารถสิเบิร์นบ่ได้นะครับ รถกระเฮ็ดมาให้เรียบร้อยนะครับเด้อหัวซิมก็เซ็กให้นะครับ เหมาะเอาไปลากนะครับเหมาะสมเอาไปลากครับเอาไปใส่เทเลอร์นะเอาไปแกคนไปให้ไปหน้าเฮ้านะครับคันนี้ เอาไปเอาไปใส่ไปหยอดน้ำหยอดปุ๋ยครับ คันนี้นะครับเอาไปพ่นพ่นยาพ่นปุ๋ยนะครับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับขายเพียงหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท เป็นรถตัวเปล่านะครับรถปีห้าหนึ่งนะครับคันนี้นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่สองพันนะครับชั่วโมงการทำงานอยู่สองพันสองสองพันสองอ่ะกลมๆอ่ะสองพันสองนะครับ กลมๆนะครับแล้วคันถัดไปนะครับคันถัดไป แอล สามสี่ศูนย์แปด คันนี้นะครับขอบอกว่ารถสวยนะครับ ปรับสภาพให้อย่างงามนะครับเดิมเป็นตัวเปล่านะครับเดิมเดิมเป็นรถตัวเปล่าผมใส่ใบดันให้ใหม่ครับ ใส่ใบดันให้ใหม่ ทุกอย่างใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกว่า อุ้ย ใช้งานอีกยาวๆครับเด้อคันนี้มันบ่มีหลังคาเด้อครับแต่งหลังคาให้ใหม่ย่านฮ้อนย่านนี้พ่อแม่ใส่ไปแล้วฮ้อนกันนะครับคันนี้นะครับคันนี้ตัวรถพร้อมใบดันนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักโทรสอบถามผมได้นะครับเบิ่งกับสุดหลังเพชรไหไม้เบิ่งแล้วก็บ่ต้องห่วงนะครับยางงามครับรถเก่าก็จริงครับแต่เฮ็ดให้ยางงามนะครับบ่ต้องห่วงมันได้ไปครับบ่ได้อายผู้ใดครับคันนี้นะครับ อ่ามาถัดไปอุ้ยเออเรื่องผ้าเบิ่งยางหลังครับปาดโอ้โหยางหลังสี่ปี สี่ปี สี่ปีบ่ต้องกินฮอดร้านยางครับ สิพามาเบิ่งสินค้าในร้านครับ ห้างก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเด้อหางตัดหญ้าหรือผานตัดหญ้านะครับบ้านเฮา ห้องหางห้องผานมันแล้วแต่ผู้ใดห้องนะครับ ของพัดสยามสโตล่าอันนี้ขนาดแปดสิบเส้นนะครับแปดสิบเส้นขนาดเมตรหนึ่งนะครับขนาดเมตรสี่สิบนะครับ เมตรสี่สิบครับขนาดเมตร ยี่สิบนะครับทักโทรสอบถามได้นะครับมักแบบใดครับบ้านเฮาก็เอาไปตัดหญ้า ในไฮนอครับเอาไปตัดหญ้าในสวนในไฮนะครับก็ทักโทรสอบถามได้นะครับผมเซลเจมส์พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามอำเภอแกลงนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ผมเซลเจมส์ขอบคุณมากครับ